ในข้อ 8 ครับบอกว่าออมสินซื้อลูกอมมาจำนวนหนึ่งนะครับ ในราคาถุงละ 9 บาท นะ แต่ละถุงเนี่ยมันมีลูกอม 7 เม็ดนะครับ จากนั้นออมสินกินลูกอมไป 2 เม็ด แล้วเอาลูกอมที่เหลือมาบรรจุใหม่ นะครับเอามาบรรจุใส่ถุงถุงละ 8 เม็ดนะ แล้ว ออมสินก็ไปขายถุงละ 11 บาท ขายหมดได้กำไร 21 บาทอยากรู้ว่าออมสินซื้อลูกอมมาทั้งหมดกี่เม็ด งั้นเราก็สมมุติก่อนครับ ตอนซื้อเนี่ย มันบรรจุถุงละ 7 เม็ด นะเราก็เลยสมมุติครับว่าซื้อมา x ถุงครับแต่ละถุงมี 7 เม็ด ดังนั้นจำนวนลูกอมตอนที่ซื้อมานะครับก็เลยเป็น x คูณกับ 7 ก็ 7x เม็ด ลูกอมตอนซื้อมานะครับ โดย 1 ถุงที่ซื้อมาเนี่ยลงทุนซื้อมาถุงละ 9 บาท x ถุง ถุงละ 9 บาทงั้นเงินลงทุนก็เลยกลายเป็น 9x บาท สามบรรทัดนี้งงๆอะไรหรือเปล่าครับ สมมุติจำนวนถุงให้เป็น x ไม่ได้สมมุติจำนวนลูกอม สมมุติจำนวนถุง มันจะได้จำนวนลูกอมด้วยจะได้ เงินลงทุนด้วย ซื้อมา x ถุงแต่ละถุงมี 7 เม็ด แสดงว่าจำนวนลูกอมก็จะเป็น 7x เม็ด ซื้อมา 1 ถุงถุงละ 9 บาท นะครับนะซื้อมาx ถุงนะครับถุงละ 9 บาทนะครับ x ถุงถุงละ 9 บาทเพราะฉะนั้น ก็เงินลงทุนก็เลยกลายเป็น 9x บาท เอาแค่3บรรทัดนี้ก่อนมีจุดไหนที่งงๆสงสัยไหมครับ อ่ะก็บอกว่า เมื่อกินไป2เม็ด จากที่มี 7x เม็ด แอบกินไป2เม็ดดังนั้น จำนวนลูกอมมันก็เหลืออยู่ 7x ลบ2 7x ลบ2นะเขาบอกว่า เอาลูกอมที่เหลือเนี่ยไปบรรจุถุงถุงละ8เม็ด ก็เอาจำนวนลูกอมหารด้วย8ครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนถุง ตอนที่ขายครับ ตรงนี้งงหรือเปล่าครับ เอาไปขายเนี่ยขายถุงละ11 บาทเพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่จะขายได้ ก็คิดจากจำนวนถุงคูณถุงละ11 บาท11 บาทคูณด้วย จำนวนถุงครับ11คูณด้วยจำนวนถุง อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับที่จะขายได้ งั้นไล่มาถึงบรรทัดนี้ครับมีจุดไหนที่งงๆสงสัย บอกครูมาก่อนครับ ตอนนี้เราถึงตรงนี้แล้วครับ มีจุดไหนที่งงๆสงสัยถามครูมาก่อน ลงทุนไปเท่านี้บาท ขายได้เงินเท่านี้บาท เขาบอกว่าได้กำไร21บาท ได้กำไรแสดงว่าเงินที่ขายได้ต้องมากกว่าเงินลงทุนใช่ไหม เงินที่ขายได้ลบเงินลงทุนนะครับเท่ากับ21หรือบอกว่าเงินที่ขายได้ก็จะเท่ากับเอาต้นทุนไปบวกกับกำไรนะครับ ต้นทุน 9x บวกกำไร21บาท อันนี้ก็คือเงินที่ขายได้ บรรทัดนี้ก็คือเงินที่ขายได้ แสดงว่า2บรรทัดนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากัน เป็นเงินที่ขายได้เหมือนกันนะครับ และ2บรรทัดนี้ต้องมีค่าเท่ากันนะครับเดี๋ยวจับมันมาเท่ากันครับ นะจับมาเท่ากันแล้วครับ ย้าย8จากตัวหารย้ายมาอยู่ฝั่งนี้มาเป็นตัวคูณครับ ฝั่งนี้11ก็จะคูณกับ 7x ลบ2เนี่ยครับคูณแบบแจกแจง ฝั่งนี้8ที่ย้ายมาก็จะมาคูณแบบแจกแจงกับ 9x บวก21นะครับคูณแบบแจกแจง11คูณ 7x ก็ 77x 11คูณลบ2ก็ลบ22 8คูณ 9x 8 9 72ก็ 72x 8คูณบวก21ก็บวก168จัดให้เป็นรูปง่ายเอาตัวแปรไว้ฝั่งเดียวกันเอาตัวเลขย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ ตัวแปรครูย้ายไว้ทางด้านซ้ายครับ 72x ย้ายมาก็มาเป็นลบ 72x ตัวเลขย้ายไว้ฝั่งขวาลบ22ย้ายมาก็มาเป็นบวก22เลยได้ 5x เท่ากับ190 x ก็เป็น190หาร5ได้38 <coughs> x ที่เราตั้งไว้คือจำนวนถุงตอนที่ซื้อมานะครับ ตอนนี้ได้ค่า x ก่อน ครับ คำถามนะครับ ซื้อลูกอมมากี่เม็ด ตอนซื้อมาเนี่ยครับ 7x เม็ด นะซื้อมา x ถุงถุงละ7เม็ดนะครับ พอเราได้ค่า x มานะครับว่า x เป็น38จำนวนลูกอมที่ซื้อมาก็คือ 7x เม็ดก็เอา7คูณ38ก็266เม็ด อันนี้ก็เสร็จข้อนี้ ช่วงข้างบนมีใครโน้ตไม่ทันไหมครับ ช่วงด้านบนมีใครโน้ตไม่ทันไหม เวียตรงไหนไม่ทันตรงช่วงไหน สามบรรทัดบนน่ะเหรอ